สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM 1386 แห่งนี้ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็สามารถพบกับเราทั้งสองคนนะครับได้เป็นประจำในทุกเช้าวันศุกร์ครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับสำหรับในเรื่องแรกที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้หารือร่วมกับองค์กรส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของประเทศจีนณนครเซี่ยงไฮ้นะครับเพื่อร่วมกันส่งเสริมและขยายโอกาสช่องทางการค้าสินค้าเกษตรในนครเซี่ยงไฮ้รวมถึงสร้างความร่วมมือครับด้านการลงทุนในเทคโนโลยีการเกษตรและเข้าร่วมการจัดงานแสดงสินค้านานาชาติที่สำคัญณสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศแห่งชาติจีนครับ
สำหรับนครเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองที่มีความทันสมัยและเป็นตลาดนำเข้าสินค้าเกษตรที่สำคัญของไทยต่างๆ อย่างเช่นยางพารา สินค้าประมงและผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียนที่มีการนำเข้าสูงสุดในนครเซี่ยงไฮ้ รวมถึงมณฑลเขตปากน้ำแยงซี ได้แก่มณฑลเจียงซู มณฑลเจ้อเจียง และมณฑลอันฮุย ในปี 2566 ภูมิภาคสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซี มีการนำเข้าสินค้าเกษตรไทยรวมปริมาณกว่า 4 ล้านตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า 4,000 ล้านเหรียญสหรัฐ สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยได้จำนวนมาก ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความมุ่งมั่นในการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหาร ทั้งสินค้าพืชประมงและปศุสัตว์ค่ะ
และนอกจากนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรในรูปแบบอีคอมเมิร์ซบนแพลตฟอร์มต่างๆของประเทศจีนนะครับซึ่งจะเป็นการเพิ่มช่องทางการขายสินค้าการพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถของผู้ประกอบการครับเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาลโดยองค์การส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศแห่งประเทศจีนนะครับก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้คำแนะนำแก่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเพื่อให้การปฏิบัตินั้นเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมครับ
นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายได้หารือถึงการสนับสนุนการจับคู่ธุรกิจและการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าสำคัญในระดับชาติและระดับนานาชาติระหว่างกันเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือการค้าและการลงทุนด้านการเกษตรโดยทางเมืองนครเซี่ยงไฮ้มีการจัดงานเอ็กโปกว่า 700 งานต่อปีซึ่งเป็นโอกาสสำคัญของไทยและจีนในการเพิ่มปริมาณและมูลค่าการค้าในอนาคตรวมถึงการประชาสัมพันธ์สินค้าใหม่ๆที่มีศักยภาพในตลาดจีนเช่นกาแฟข้าวพรีเมียมสินค้าปศุสัตว์สินค้าประมงเป็นต้นทั้งนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างความใกล้ชิดระหว่างผู้ประกอบการตลอดจนส่งเสริมข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการนำเข้าสินค้าเกษตรและอาหารที่สอดคล้องกับอุปสงค์และอุปทานของไทยและจีนสำหรับสินค้าเกษตรชนิดใหม่ที่คาดว่าจะสามารถเข้าสู่ตลาดจีนได้เพิ่มมากขึ้นเช่นมังคุดแช่เยือกแข็งสับปะรดปอกเปลือกและทุเรียนแกะเนื้อแช่เย็นเป็นต้นค่ะ
และสำหรับข่าวต่อมานะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้หารือร่วมกับกระทรวงความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมของสาธารณรัฐสิงคโปร์นะครับโดยการหารือดังกล่าวนะครับทั้งสองประเทศได้แลกเปลี่ยนนโยบายด้านการขับเคลื่อนภาคการเกษตรร่วมกันครับโดยเฉพาะในแง่มุมความมั่นคงทางอาหารที่ทั่วโลกนั้นให้ความสำคัญ ซึ่งทางฝ่ายสิงคโปร์นะครับมีการพัฒนาแผนประเทศอย่างยั่งยืนหรือสิงคโปร์ Green Plan 2030 นะครับและเป็นวาระแห่งชาติที่มีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและการพัฒนาพื้นที่สีเขียวครับส่วนของประเทศไทยนะครับมีแนวทางการดำเนินงาน BCG Model ครับที่มีเป้าหมายเพื่อปรับเปลี่ยนภาคเกษตรกรรมให้บรรลุ3สูงครับซึ่งได้แก่ประสิทธิภาพสูงด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเพิ่มผลผลิตครับ2คือการผลิตทางการเกษตรที่มีมาตรฐานสูงโดยนำระบบการผลิตที่ยั่งยืนมาใช้เพื่อให้ได้คุณภาพสูงสุดและ3ครับอาชีพมีรายได้สูงครับมุ่งเน้นการสร้างรายได้ด้วยการผลิตสินค้าเกษตรระดับพรีเมียมนะครับและหลากหลายเน้นคุณภาพสินค้าซึ่งมีบทบาทสำคัญในการกำหนดราคาของตลาดครับนอกจากนี้ฝ่ายสิงคโปร์ครับก็ยังมีความสนใจที่จะจัดทำบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับด้านการเกษตรกับฝ่ายไทยในหลายสาขาครับอย่างเช่นการศึกษาดูงานด้านการเพาะเลี้ยงปลากระพงการแลกเปลี่ยนความรู้เรื่อง climate change ครับและการลดก๊าซเรือนกระจกในภาคการเกษตรหรือคาร์บอนเครดิตครับ
นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายได้มีการหารือเพื่อพัฒนาความร่วมมือภาคการเกษตรระหว่างกัน ซึ่งประเทศไทยมีสินค้าที่มีความหลากหลาย มีคุณภาพได้มาตรฐานสากลและปลอดภัย อาทิสินค้าด้านพืชประมงและปศุสัตว์ รวมถึงความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการทำฝนเทียม เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน มลพิษและหมอกควัน ฝ่ายไทยได้เตรียมความพร้อมในเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ เพื่อยกระดับพัฒนาภาคการเกษตรของไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลค่ะ
ครับและประเทศสิงคโปร์นะครับถือว่าเป็นประเทศคู่ค้าอันดับที่ 10 ของไทยนะครับโดยระหว่างปี 2564 จนถึง 2566 นะครับการค้าระหว่างไทยกับสิงคโปร์มีมูลค่าเฉลี่ยประมาณ 598,000 ล้านบาทต่อปีโดยจำแนกเป็นมูลค่าการส่งออกเฉลี่ยปีละ 329,000 ล้านบาทครับและการนำเข้าประมาณ 268,000 ล้านบาทซึ่งสินค้าของไทยที่ส่งออกไปสิงคโปร์ 5 อันดับแรกนะครับก็ได้แก่ไก่ปรุงแต่งครับอันดับ 2 คือข้าวอันดับ 3 คือน้ำตาลที่ได้จากอ้อยหรือหัวบีดอื่นๆ 4 นมครีมและ 5 แป้งจากมันสำปะหลังครับ
สำหรับข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์ค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรเชิญชวนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร โดยการขึ้นทะเบียนเกษตรกรถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของกรมส่งเสริมการเกษตรที่เปิดให้เกษตรกรขึ้นทะเบียนทุกปีค่ะ ซึ่งทำให้เกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากช่วยให้เกษตรกรสามารถวางแผนการผลิตการตลาด ส่งเสริมและสนับสนุนการทำการเกษตรได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และจัดทำโครงการมาตรการต่างๆเพื่อให้ความช่วยเหลือเกษตรกรได้เป็นฐานข้อมูลในการช่วยเหลือเมื่อเกษตรกรประสบภัยพิบัติด้านพืชรวมถึงข้อมูลในการรับสิทธิประโยชน์ต่างๆค่ะเมื่อมีโครงการช่วยเหลือจากภาครัฐเช่นโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือโครงการปุ๋ยคนละครึ่งค่ะ
โดยการแจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับสามารถทำได้หลังจากการเพาะปลูกข้าวแล้ว 15 วันซึ่งเกษตรกรที่ทำการเพาะปลูกในช่วงนาปีครับจะเริ่มในช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนสิงหาคมและเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนะครับโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศครับได้ติดตามสถานการณ์การปลูกข้าวของประเทศไทยซึ่งจากข้อมูลดาวเทียมนะครับมีพื้นที่เพาะปลูกข้าวช่วงต้นเดือนมีนาคมจนถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับมีพื้นที่ประมาณ10ล้านไร่และเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับกับการขึ้นทะเบียนการปลูกข้าวนาปี 2567 ต่อเนื่อง 2568 ของกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวน 1,800,000 ครัวเรือนทั้งหมด 3,700,000 แปลงครับโดยเป็นการขึ้นทะเบียนผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Farmbook ประมาณ 1,700,000 ครัวเรือนซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการพัฒนาการเกษตรที่ดีขึ้นครับ
สำหรับการแจ้งข้อมูลเพื่อขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรสามารถทำได้ 3 ช่องทางก็คือ 1. สามารถแจ้งข้อมูลณที่รับขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้แก่ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชณสำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงของเกษตรกรหรือจุดนัดหมายที่สำนักงานเกษตรอำเภอกำหนด 2. เกษตรกรสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ด้วยตนเองผ่าน e-form ทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะและ 3. สำหรับเกษตรกรรายเดิมหรือแปลงเดิมสามารถแจ้งได้ที่ Farmbook Application ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ขอเชิญชวนเกษตรกรทุกท่านนะครับให้แจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรหลังจากทำการเพาะปลูกข้าวแล้ว15วันได้ตาม3ช่องทางที่แจ้งเมื่อสักครู่นะครับและให้ระวังมิจฉาชีพหลอกลวงหรือแอบอ้างอำนวยความสะดวกในการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับผ่านช่องทางโทรศัพท์หรือช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับตลอดจนให้เกษตรกรนั้นดูรายละเอียดช่องทางการสื่อสารต่างๆให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่จะให้ข้อมูลหรือดำเนินการกรอกข้อมูลส่วนบุคคลใดๆนะครับหากมีข้อสงสัยให้ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดหรือสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านนะครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่พบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซต์ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
ถ้าผักพื้นบ้านจะโกอินเตอร์
ผมเชื่อนะผักพื้นบ้านไทยจะไปนอกได้
ผักอย่างนี้กำนันกำ5 บาทก็ขายไม่ได้แล้ว
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้
ไปด้วยกันไหมก็มีเจ้าหน้าที่เกษตรมาสอนทำน้ำหมักชีวภาพ
เฮ้ย
ดูแลทุกขั้นตอนจนได้รับรองมาตรฐาน GAP ทุกวันนี้เหรอผักพื้นบ้านของเรานู่นส่งออกยุโรปโกอินเตอร์ไปแล้ว
ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราทำให้กับเพื่อนเกษตรกรเราจะเดิน ไปด้วยกันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับมาต่อกันในช่วงของเกษตรอินไซต์ครับคุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ติดตามความก้าวหน้าการแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรพร้อมทั้งมีการส่งเสริมการปลูกพืชทดแทนที่มีมูลค่าสูงเพื่อเป็นการสร้างรายได้และสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรครับสำหรับรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังจากท่านอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมๆกันครับ
ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำโดยท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับแล้วก็ผมด้วยนะครับในฐานะรัฐมนตรีช่วยเนี่ยเรามีโอกาสได้ลงมาพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องการบริหารจัดการเรื่องน้ำจังหวัดน่านซึ่งต้องนำเรียนว่าในแต่ละปีที่น่านเราฝนตกปริมาณน้ำฝนเยอะพอสมควรแต่การจัดเก็บหรือการบริหารเนี่ยมันได้เพียงแค่ 1% เท่านั้นนะครับดังนั้นเองเนี่ยก็มีข้อสั่งการจากท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหลายเรื่องนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเผอิญเนี่ยในระหว่างที่เราลงพื้นที่ในระหว่างที่เรามีโอกาสได้รับฟังปัญหาจากพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราก็ทราบถึงปัญหาอื่นๆที่ในมิติของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาที่ดินทำกินของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ยังมีปัญหาอยู่หรือว่าแม้แต่กระทั่งเรื่องของการที่จะน้องโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่จังหวัดน่านเนี่ยอยากให้เราสนับสนุนในเรื่องของการปลูกพืชที่มันสามารถมีมูลค่าสูงนะครับดังนั้นเองจึงเป็นที่มาที่ไปให้ผมได้ตั้งใจที่จะลงมาที่จังหวัดน่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อ 1 เพื่อเร่งรัดการทำงานของหน่วยงานที่ได้รับข้อสั่งการจากท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไป2เนี่ยมาร่วมกันพูดคุยที่จะหาแนวทางทำให้มันมีความชัดเจนยิ่งขึ้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินก็ดีนะครับหรือว่าเรื่องของแหล่งน้ำการบริหารจัดการน้ำหรือแม้แต่กระทั่งที่สำคัญที่สุดครับเราจะต้องเร่งในการที่จะส่งเสริมให้กับเกษตรกรเนี่ยสามารถปลูกกาแฟไม่ว่าจะเป็นตัวอาราบิก้าหรือโรบัสต้าได้นะครับเพื่อที่จะตอนนี้เนี่ยต้องนำเรียนว่าความต้องการของตลาดแต่ว่าความสามารถในการผลิตของพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดน่านก็ดีหรือว่าในประเทศไทยก็ดียังมีช่องว่างดังนั้นเองเนี่ยการที่จะเพิ่มรายได้ตามนโยบายเพิ่มรายได้3เท่าเกษตรกรภายใน4ปีของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งช่องทางที่เราจะสามารถทำได้พื้นที่ใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับก็เป็นความประสงค์ของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอยู่แล้วในการที่จะส่งเสริมการปลูกกาแฟไม่ว่าจะเป็นอาราบิก้าหรือว่าโรบัสต้านะครับเราก็คงจะต้องมาทำงานร่วมกันแต่เฉพาะในจังหวัดน่านเนี่ยผมเชื่อว่าภายในปีนี้เนี่ยก็จะมีการส่งเสริมทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราก็จะได้สนับสนุนเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่หลายร้อยไร่ด้วยกันนะครับแต่ว่ามันก็ไม่สามารถทำงานโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นะครับผมยกตัวอย่างนะทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยขณะนี้เราก็พยายามผลักดันทราบมาว่าก็คงจะได้งบประมาณในการที่จะสนับสนุนในเรื่องของกล้ากาแฟนะครับแล้วผมก็ต้องขอบคุณนะครับหน่วยงานทางเอกชนเนี่ยที่เขาได้ทำการสนับสนุนกล้ากาแฟซึ่งเข้าใจว่าคงจะมีอีกประมาณขั้นต่ำเนี่ยอีก10,000 ต้นนะครับในการที่จะนำกล้ากาแฟมาให้พี่น้องเกษตรกรในการปลูกกาแฟเพื่อเป็นการส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจกาแฟของประเทศไทยครับก็ขณะนี้ได้ประสานกับการยางแห่งประเทศไทยนะครับในการที่จะให้เข้าไปเร่งในการที่จะให้ความรู้นะครับสำหรับเกษตรกรผู้ที่อยากจะเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเป็นยางซึ่งต้องบอกว่าขณะนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราสามารถทำราคายางพาราได้สูงเป็นประวัติการณ์นะครับก็ ไม่ต่ำกว่าโลละ100นะครับดังนั้นเองมันก็เป็นสิ่งจูงใจอยู่แล้วที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยอยากจะหันมาปลูกยางพาราแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยข้อสำคัญก็คือว่าการที่จะอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านทางเราในฐานะภาครัฐในฐานะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราจะลงไปดูแลเขายังไงเราจะลงไปสนับสนุนเขายังไงนะครับไม่ได้ปล่อยให้เขาเดียวดายนะครับ
คุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้วางแนวทางการแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดินด้านการเกษตรการบริหารจัดการน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรจากการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรนะครับรวมไปถึงเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำต้นทุนไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งครับตลอดจนมีการส่งเสริมให้ปลูกพืชทดแทนที่มีมูลค่าสูงโดยกรมส่งเสริมการเกษตรและกรมวิชาการเกษตรนะครับได้จัดทำโครงการส่งเสริมการปลูกกาแฟครับทั้งสายพันธุ์โรบัสต้าและสายพันธุ์อาราบิก้าครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้ทดแทนให้กับเกษตรกรครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่กลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
จากหยดน้ำหยดเล็กๆรวมเป็นสายน้ำแห่งชีวิต ให้ผลผลิต ให้ความสุขสันต์ให้ประโยชน์กับแผ่นดิน ให้ทำกินได้ทุกวัน มาช่วยกันรักษาและดูแล
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะ คุณผู้ฟังคะเศษซากพืชที่เหลือใช้ในการเกษตรมีประโยชน์อย่างมากมายค่ะ สามารถนำมาใช้เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชได้ แต่ก่อนนำมาใช้จะต้องทำปุ๋ยหมักก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีขั้นตอนการทำที่ง่าย ช่วยลดต้นทุนแรงงานเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อนำไปใช้ในการทำการเกษตรเป็นอย่างดีค่ะ วันนี้ทางรายการของเราขอนำเสนอลดต้นทุนการผลิตด้วยการทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกองมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
ใช่ครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับปุ๋ยหมักกันก่อนนะครับปุ๋ยหมักคือปุ๋ยที่ผลิตจากซากพืชซากสัตว์รวมไปถึงมูลสัตว์และเศษขยะต่างๆด้วยกรรมวิธีต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการทำให้ชื้นการสับการหมักการบดร่อนหรือการสกัดนะครับทำให้อินทรีย์วัตถุนั้นถูกย่อยสลายสมบูรณ์ด้วยจุลินทรีย์โดยประโยชน์ของปุ๋ยหมักก็มีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นทำให้โครงสร้างดินนั้นดีขึ้นเช่นทำให้ดินโปร่งร่วนซุยมีการระบายน้ำและถ่ายเทอากาศที่ดีครับซึ่งจะส่งผลให้ระบบรากของพืชนั้นเจริญเติบโตและแผ่กระจายในดินได้ดีมากขึ้นสามารถดูดน้ำและธาตุอาหารในดินไปใช้ในตัวพืชได้มากขึ้นนะครับช่วยปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดินให้เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของพืชแต่ละชนิดครับเป็นแหล่งอาหารพืชที่ครบถ้วนครับตามที่พืชต้องการไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองหรือธาตุอาหารเสริมนะครับโดยจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารอย่าง ช้าๆและคงอยู่ในดินได้นานช่วยเพิ่มปริมาณของจุลินทรีย์ในดินครับช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้แปรสภาพไปเป็นธาตุอาหารพืชได้มากยิ่งขึ้นจุลินทรีย์ในปุ๋ยอินทรีย์บางชนิดครับก็ช่วยยับยั้งจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุของโรคพืชได้อีกด้วยนะครับ
สำหรับการผลิตปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกองในวันนี้ค่ะ เราจะมีวิธีการแนะนำทำด้วยกัน2แบบค่ะ คือแบบกองสามเหลี่ยมและในวงตะข่าย สามารถทำได้ง่ายโดยใช้เศษซากพืชที่เหลือใช้ทางการเกษตร ร่วมกับมูลสัตว์ประกอบกับการดูแลความชื้น และสามารถทำได้ในที่โล่งแจ้ง โดยอาศัยหลักการพาความร้อนและย่อยสลายของจุลินทรีย์แบบใช้อากาศทำให้ไม่ต้องพลิกกลับกองตลอดเวลา ช่วยลดการใช้แรงงานและระยะเวลาในการผลิตปุ๋ยทำให้ปุ๋ยหมักที่ได้มีคุณภาพที่สูงค่ะ
ใช่ครับสำหรับการทำในรูปแบบแรกนะครับคือการทำปุ๋ยหมักแบบกองสามเหลี่ยมครับวัสดุที่ใช้ก็คือฟางข้าวเศษพืชและมูลสัตว์นะครับในอัตราส่วน 4:1 โดยปริมาณนะครับซึ่งขั้นตอนแรกครับให้ใช้ฟางข้าวหรือเศษพืชวางลงบนพื้นนะครับแล้วเกลี่ยให้เป็นฐานกว้างประมาณ 2.5 เมตรความยาวของกองจะเท่าไหร่ก็ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณพืชหรือพื้นที่ที่มีนะครับเสร็จแล้วให้เอามูลสัตว์มาโรยทับกองฟางข้าวและรดน้ำตามให้ชุ่มทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับประมาณ 15-17 ชั้นทำให้เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีความสูงไม่ต่ำกว่า 1.5 เมตรหรือ 1 เมตรครึ่งนะครับโดยชั้นบนโรยทับด้วยมูลสัตว์และรดน้ำตามที่สำคัญนะครับควรทำเป็นชั้นบางๆนะครับเพื่อให้จุลินทรีย์ในมูลสัตว์นั้นได้ใช้ทั้งคาร์บอนที่มีอยู่ในพืชไนโตรเจนที่มีอยู่ในมูลสัตว์นะครับในการเจริญเติบโตและการสร้างเซลล์ของตัวจุลินทรีย์ซึ่งจะทำให้การย่อยสลายวัตถุเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแต่ข้อควรระวังนะครับระหว่างการทำกองปุ๋ยหมักห้ามขึ้นไปเหยียบบนกองปุ๋ยหมักนะครับเพราะจะทำให้กองนั้นแน่นและทำให้จุลินทรีย์นั้นขาดอากาศได้ครับ
สำหรับวิธีการดูแลรักษาความชื้นภายในกองปุ๋ยหมักให้มีความเหมาะสมให้เกษตรกรรดน้ำกองปุ๋ยทุกเช้าให้พอเปียกชุ่มระหว่างนี้ให้ใช้ไม้แทงกองปุ๋ยทุกๆ10วันให้เป็นรูลึกประมาณ40เซนติเมตรแล้วกรอกน้ำลงไปในรูเมื่อเติมน้ำเสร็จแล้วให้ปิดรูเพื่อไม่ให้สูญเสียความร้อนจากภายในกองปุ๋ยโดยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ60วันซึ่งกองปุ๋ยจะมีความสูงเหลือเพียง1เมตรค่ะให้เกษตรกรหยุดให้น้ำค่ะเพื่อให้จุลินทรีย์สงบตัวและไม่ให้เป็นอันตรายต่อรากพืชจากนั้นทำปุ๋ยอินทรีย์ให้แห้งอาจทำโดยทิ้งไว้ในกองเฉยๆประมาณ1เดือนหรือแผ่กองปุ๋ยในที่ร่มให้หนาประมาณ 20-30 เซนติเมตรแล้วเกลี่ยประมาณ 3-4 วันก็สามารถนำไปใช้บำรุงพืชบำรุงดินในพื้นที่การเกษตรของเกษตรกรได้ค่ะ
ใช่ครับและสำหรับชนิดที่2นะครับคือการทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกองในวงตะข่ายครับซึ่งการนำตะข่ายมาใช้นั้นนะครับก็จะช่วยให้อากาศจากภายนอกเข้าไปในวงตะข่ายได้ง่ายนะครับช่วยให้จุลินทรีย์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพการทำปุ๋ยด้วยวิธีนี้นะครับเหมาะสมอย่างยิ่งครับสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่จำกัดนะครับสำหรับอุปกรณ์ในการทำนะครับให้เริ่มจากเตรียมฟางข้าวหรือเศษพืชมูลสัตว์ในอัตราส่วน 4:1 โดยปริมาณนะครับตาข่ายเหล็กหรือตาข่ายพลาสติกครับความกว้างประมาณ1เมตรยาวประมาณ3เมตรเสาไม้และก็เส้นลวดครับ
ขั้นตอนแรกค่ะให้นำตาข่ายเหล็กหรือตาข่ายพลาสติกมาขดเป็นวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1เมตรปักเสาไม้ร รอบๆวงตะข่ายแล้วมัดด้วยลวดเพื่อให้วงตะข่ายมีความแข็งแรงถ้าหากเกษตรกรไม่มีตะข่ายเหล็กก็สามารถทำให้เข่งตะกร้าผ้าหรือใช้ไม้ตอกรอบๆให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสประมาณ1เมตรยาว1เมตรจากนั้นเทฟางข้าวหรือเศษพืชลงไปในวงตะข่ายแล้วเกลี่ยให้ทั่วสูงประมาณ10เซนติเมตรจากนั้นเทมูลสัตว์ลงไปทับแล้วเกลี่ยให้ทั่วตามด้วยการรดน้ำให้ชื้นนะคะเพื่อให้จุลินทรีย์ในมูลสัตว์ช่วยย่อยสลายพืชแล้วทำซ้ำจนเต็มวงตะข่ายค่ะในช่วง 4-5 วันแรกนะคะวัตถุดิบในกองปุ๋ยก็จะย่อยสลายยุบลงให้เกษตรกรเติมวัตถุดิบข้างต้นให้เต็มหากมีการยุบลงของกองปุ๋ยอีกเกษตรกรสามารถเติมวัตถุดิบเข้าไปในวงตะข่ายได้อีกเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับการดูแลรักษาความชื้นภายในกองปุ๋ยหมักในวงตะข่ายมีวิธีการดูแลเหมือนกับวิธีแรกให้เกษตรกรรดน้ำกองปุ๋ยทุกวันให้พอเปียกชุ่มและระหว่างนี้ให้ใช้ไม้แทงกองปุ๋ยทุก10วันค่ะแล้วกรอกน้ำลงไปในรูโดยให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ60วันค่ะให้แกะวงตะข่ายออกเศษพืชในวงก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักแล้วนำไปทำให้แห้งค่ะก็สามารถนำไปใช้งานได้แล้วนะคะ
ครับและสำหรับปุ๋ยหมักที่ได้นะครับก็จะเต็มไปด้วยอินทรีย์วัตถุต่างๆที่พืชต้องการนะครับการใช้ปุ๋ยหมักนะครับสามารถใช้ได้กับพืชหลากหลายชนิดครับและขึ้นอยู่กับคุณภาพของดินไม่ว่าจะเป็นนาข้าวก็สามารถใช้ได้ในอัตราส่วน300กิโลกรัมต่อไร่นะครับโดยหว่านในทั่วพื้นที่ไถกลบก่อนปลูกนะครับอีกทั้งปุ๋ยหมักครับยังสามารถใช้กับพืชได้เช่นกันครับอย่างอ้อยนะครับก็สามารถใช้ได้ในปริมาณ600กิโลกรัมต่อไร่โดยให้โรยเป็นแถวตามแนวปลูกและคลุกเคล้ากับดินนะครับผักใช้ประมาณ2กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับหว่านให้ทั่วแปลงไถกลบขนาดเตรียมดินครับสำหรับการใช้ในไม้ผลหรือไม้ยืนต้นสามารถใช้ปุ๋ยเพื่อเพิ่มแร่ธาตุได้นะครับโดยใช้ปริมาณ 20-50 กิโลกรัมต่อต้นขึ้นอยู่กับอายุของต้นไม้นะครับโดยให้ขุดร่องตามแนวทรงพุ่มจากนั้นให้ใส่ปุ๋ยในร่องแล้วกลบดินตามลงไปหรือหว่านให้ทั่วต้นไม้ครับ
นอกจากจะได้ปุ๋ยอินทรีย์มาใช้ประโยชน์ในด้านการทำเกษตรแล้วค่ะยังช่วยลดปัญหาหมอกควันที่จะเกิดจากการเผาเศษซากพืชที่เหลือจากการเกษตรอันก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศและสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีหากเกษตรกรสนใจในการทำปุ๋ยหมักสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองส่งเสริมการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ยกรมส่งเสริมการเกษตรและสำนักงานเกษตรใกล้บ้านท่านค่ะทั้งหมดนี้คือเนื้อหาสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับและก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับเราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากกันครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567นะครับสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์การมหาชนขอเชิญชวนทุกท่านครับเข้าร่วมงานมหกรรมสืบสานงานพ่อพัฒนาส่งต่ออาชีพที่ยั่งยืน Agri Museum นะครับซึ่งจัดไปจนถึงวันที่14กรกฎาคม 2567 นี้นะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาณพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถนนพหลโยธินตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ
โดยภายในงานค่ะมีการจัดแสดงนิทรรศการต่างๆ อาทิ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา 72 เรื่องราว ทศมราชากษัตราของปวงไทย นิทรรศการเครือข่ายพิพิธภัณฑ์การเกษตร 72 ผู้สืบสานรักษาต่อยอดตามรอยพระราชา และนิทรรศการพิเศษจากหน่วยงานภาคีความร่วมมือ พร้อมอบรมวิชาของแผ่นดินและอบรมเชิงปฏิบัติการจำนวน 12 วิชา ชมช็อปชิมผลผลิตเกษตรปลอดภัยจากเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรและภาคีความร่วมมือกว่า 200 ร้านค้าค่ะ
ใช่ครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านในวันและเวลาดังกล่าวที่แจ้งไว้ข้างต้นนะครับและถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับต้องการที่จะแนะนำสาระดีๆหรือต้องการติชมรายการนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 022812505 หรือผ่านทางอีเมลนะครับ moacpr@gmail.com และนอกจากนี้ครับทุกท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.moac.go.th ครับ
วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดค่ะ พบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ